มาสังเกตดอกมะละกอที่เราปลูกกันครับว่าเป็น ต้นมะละกอตัวเมียหรือเป็นต้นกระเทย ดูได้จากดอกจะชัดเจนมากที่สุดครับวันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูทั้งสองเพศ ว่า เพศไหนน่าปลูกเพศไหนควรทำพันธุ์ต่อเพศไหน ปลูกไว้แค่กินก็พอไปชมพร้อมกันครับ เดี๋ยวผมจะเก็บดอก นี้นะครับไปพิสูจน์ดูว่าเขาเป็น มะละกอเพศอะไร นี่ครับเขาเพิ่งติดลูก เอาของต้นนี้ไปอีกหนึ่งดอกครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่าง มะละกอสองดอกนี้นะ อ่ะผ่าอย่างนี้นะครับ กรีดอย่างนี้ครับ กรีดเพื่อให้ดูข้างในนะครับ อ่ะออกมาแล้วครับนี่ นี่เป็นมะละกอ กระเทยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ว่า ดอกนี้นะครับจะมี เกสรตัวเมีย มีรังไข่นะครับแล้วก็จะมี เกสร ตัวผู้ด้วยนะเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย ล้อมรอบถ้ามีเกสร สีเหลือง ล้อมรอบแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศนั่นก็คือมีทั้งเกสรตัวผู้และตัวเมียนะครับอยู่ในดอกเดียวกันนะครับนี่ตัวเมียนี่ตัวผู้ อยู่ล้อมรอบ นี่แบบนี้ครับกระเทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะทีนี้มันมีอีกดอกหนึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นดอกกระเทยแบบ Reduced Elongata ซึ่งจะเป็นดอกที่ไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถติดผลได้อ่าเดี๋ยวเขาจะมีเกสรสีเหลืองอยู่ข้างในแต่ว่าเกสรตัวเมียนะครับหรือรังไข่เนี่ย จะเล็ก นะครับจนไม่สามารถติดผลได้เอามาลองดูกันครับ เนี่ยคลิปคลิปที่แล้วก็ผ่าดอกแบบนี้ไปนะครับเป็นสมบูรณ์เพศจริงแต่ว่าเขาเป็น Reduced Elongata นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับจะมีเนี่ย เกสรสีเหลือง นะครับแต่ เกสรตัวเมียไม่มีนะรังไข่เล็กเกินไปนะครับทำให้แบบนี้เป็นสมบูรณ์เพศจริงแต่ว่าไม่ติดผลนะครับ นี่ครับนี่คือต้นเดียวกันนะครับมีทั้งแบบ ที่ติดผลแน่นอนกับไม่ติดผลแบบนี้ นี่ดอกกระเทยทั้งคู่นะครับแต่ว่ากระเทยแบบสมบูรณ์นะ elongata คือตัวนี้นะอันนี้เป็น reduced elongata คือไม่สมบูรณ์นะครับไม่สามารถติดผลได้ทีนี้มาดูตัวเมียบ้าง นะดอกตัวเมีย เดี๋ยวผ่าดูครับฮึบ แกะมาดูครับ โอ้อันนี้ เป็นมะละกอที่เสียแล้วครับ แต่ดูได้ครับเนี่ย นะครับเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับ เขาจะไม่มีเกสรสีเหลืองอยู่ข้างๆเห็นไหมครับรอบๆไม่มีนะครับมีแต่รังไข่และเกสรตัวเมียนะครับเนี่ย ซึ่งอันนี้ก็เสียไปไม่เป็นไรดอกนี้เป็นดอกที่เก็บมาแทนนะครับดอกที่มันเสียนะครับมองไม่ชัดผมเลยเก็บมาใหม่ ซึ่งเป็นต้นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราพิสูจน์ดูว่าข้างในจะเป็นยังไงครับ อ่ะดูครับ นี่อันนี้สมบูรณ์ครับ อันนี้นี่ครับ มีเกสรตัวเมียนะนี่เกสรตัวเมีย นะครับ มีรังไข่แต่ไม่มีเกสรตัวผู้ สีเหลืองล้อมรอบนะครับนี่ มีลักษณะเป็นเป็นรังไข่แล้วก็เป็นเกสรตัวเมียเลยซึ่งเนี่ยแหละครับ เขาเรียกว่ามะละกอตัวเมียนะดูง่ายๆก็คือลูกเขาจะ อ้วนๆป้อมๆนะครับข้างในจะกลวงอ่ะผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ มะละกอตัวเมีย คือฝั่งนี้ตรงนี้นะครับมะละกอตัวเมียจะไม่มีเกสรล้อมรอบจะมีเกสรตัวเมียแล้วก็มีรังไข่ซึ่งจะติดผลเลยนะครับแล้วก็เป็นเพศที่ จะได้ลูกกลมเนื้อบางนะครับข้างในกลวง นะไม่เป็นที่นิยมของตลาดส่วนมะละกออีกฝั่งหนึ่งนี่คือเป็นเขาเรียกสมบูรณ์เพศหรือเป็นมะละกอกระเทยนะครับมีทั้งเกสรตัวเมียและตัวผู้สีเหลืองๆล้อมรอบแบบนี้นะครับจะได้มะละกอที่เนื้อดีนะตรงสายพันธุ์นะครับลูกดก นะครับเป็นที่ต้องการของตลาดเพราะนั้นถ้าจะขยายพันธุ์นะให้ขยายพันธุ์มะละกอกระเทยเอาเม็ดจากกระเทยเนี่ยข้างในเนี่ยไปเพาะนะครับ แต่ตัวเมียเนี่ยถามว่ากินได้ไหมใช้ได้ไหมใช้ได้ปกติแต่ว่าถ้าเราปลูกไว้กินในครัวเรือนก็ปลูกได้นะครับประมาณนี้เลยนะนี่ความแตกต่างนะครับ